ก้มกราบกรานเหนือศิระ แทบพระบาท เหล่าทวยราชต่างปรีเปรมเกษมศรี วันเฉลิมพระชนมายุสดุดี เทิดไท้องค์ราชินีแห่งแผ่นดิน ทะสถิตณดวงใจไทยทั่วล่า เคียงคู่องค์ราชาพิสุทธิศิลป์ ผองประชารำลึกคุณชีวิน ทั้งธานินจานจารึกคุณความดี น้ำพระทัย เปรียบน้ำทิพย์ชโลมหยาด หลังหล่อรินรสชาติชนสยาม โครงการราชดำริดำเนินตาม วิวัฒน์คามเขตไทยไร้ลำเค็ญ ทรงห่วงใยไกลใกล้ไทยทุกหมู่ ความเป็นอยู่มีสุขคลายทุกเข็ญ เยื้องพระบาทยุรญาตชาติร่มเย็น ทะทรงเป็นพระแม่หลวงปวงประชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและพนักงานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม